โอเคทุกคนอันนี้เป็น HoN เก่านะทุกคนแต่ว่าเป็นเซิร์ฟ private นะที่แบบว่าผมทำมาเล่นกันเองขำๆก็พวกเคโททำกันนั่นแหละก็เห็นบ่นคิดถึงกันอ่ะอันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศตอนแบบเล่นกันขำๆนะก็จะมีแบบ ตัวเก่าๆ skill เก่าๆแล้วก็มีตัวพี่เลนพี่เลนเพิ่มมานิดหน่อยนะก็ดูกันให้พอหายคิดถึง พร้อมโดนพี่แล้วใช่ไหมแฟน
พี่กูมาแล้ว
แรงแรงนะน้องพี่บอกเลย
เฮ้ย อันนี้นี่
โอ้ยพี่มีทีเดียวดิ
พี่ลู่พี่ลู่น้องพี่ลู่พี่ลู่พี่ลู่
เดียวทีเดียวแล้ว
ไอ้แต่ไม่ได้เล่นนานจัดอะแบบ ลืมว่ะ แล้วตัวแม่งตีธรรมดาไม่เป็นนี่หว่ากูลืมเลย
เอ่อมันโดนเคนยูเท่ากับว่ามันตีไม่ได้นะ
เออกูรู้กูรู้ มึงจะพูดให้เจ๊เขาอยู่กูทำไมอ่ะ
ก็มันมีอยู่สองตัวจะให้อยู่ใคร
คือชี้เป้าอ่ะคือชี้เป้าสัตว์อ่ะ
โดนนะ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 
ฮัลโหล
เออเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมียเปิดเฮ้ยเฮ้ย
แตก
กูลืมมันมี item ช่องไหนบ้างที่ข้างบนมีสองช่องใช่ไหม อ๋อมันเก็บแค่วาดเหรอ
ใช่ใช่ มึงเล่น
อ๋อ
มึงเล่นรีบอลเยอะไป
ไอ้เหี้ยเล่นรีบอลเยอะเกิน
พี่กูมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งไม่ชินหรอวะ
แต่ลืม item วะมันออกอะไรกันวะ อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เอาละ
เฮ้ยสตีมบูทเลยล่ะนาง แล้วกูไม่รู้ skill อินวอล์กเกอร์วะมันอะไรบ้างวะ
อินวอเกอร์อะไรอาร์ทีเซียเออมันคืออาร์ทีเซียชัดๆเลยนะชื่อต้องบอกอาร์ทีเซีย
ใช่เหรอ อันนี้ไอเสียโอเคโอเค
เออ
เฮ้ย แฟนมันเรียกไอ้นี่แล้วว่ะ ตัวปุ๊กปิ๊ก เฮ้ยเฮ้ยมันตีตันด้วยเหรอ
ตีตัน ตีตัน
กูโดนตันได้ไง
ตีตันว่ะ
ทำไมโดนเวลห้าวะ
ไอ้เหี้ยกูว่าเล่น เล่นในตัวนี่ในตัวเก่านี่มึนอยู่เลยนะ เกือบน้องกูเกือบน้องกูเกือบ อดีพอไปเล่นรีบอลมากลับมาเล่นอันนี้ก็เอาของไม่เป็นเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะ
เอาฆ่าก่อน
เดี๋ยวพี่พี่กูกด skill ได้เหรอ
ไม่พี่เอาลูกแท้น้องอยู่ไว้น้อง
ไม่เห็น
ลูกกูแท้อยู่เมื่อกี้ เจ๊ขี้โกงอ่ะ เขาหนึ่งหนึ่งกันเจ๊โหอะไรอะเจ๊
หนีพี่คิม
ไอคิมไม่บอกด้วยว่าหาย
กูไม่รู้กูไม่ได้อยู่เลนบนกูเพิ่งว้ามากัน
พี่คิมอยู่ล่างไอ้เหี้ย เปิดพี่คิมกูอยู่ล่างไอ้เหี้ย
กูไม่รู้
อ่าคิมอยู่ล่างเหรอวะ มีรูนเปล่าวะ
เจ๊ดูเลือดผมด้วย
อันนี้มีรูนไหมเนี่ยหรือปิดรูนเนี่ย
ผมปรับเลือดไว้อยู่
เนี่ยรูนหายวะ
มอฟฟิง จะตีอย่างเบาเลยไม่พอเป็นสายเอพอเป็นสายปรับเลือดนี้
เฮ้ย
โอ้ไม่เหี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมีคนหายมันมีคนหายไปหนึ่ง มันมีคนหายเว้ย เฮ้ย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 
ไอ้ฟารุนฟารุนเงียบจัดอะ
หายเงียบด้วยนะเขา
ฮัลโหลพี่พี่กูเอา
ลูกกูยังอยู่ลูกกูยังอยู่เฮ้ยไม่
พี่กู พี่ลูกกูเอาลูกหมา
สอนกูหน่อยสอนกูหน่อยคิม ล้ำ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  โอ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย
แต่ละคน
ตกตายกับโดน
มันเว้ยมันเว้ย
อุ้ยลืม
อ้อม
แต่รู้สึกว่าแมปมันมืดมืดหน่อยป่ะภาพมันดูแบบ หรือว่าอันนู้นแม่งสว่างเกินปะ แบบกูโดนทางนู้นแม่งกลืนกินไปแล้วอ่ะ
มึงไม่ได้ปรับไบเนตป่ะ
นี่นี่ว่าอันนู้นมืดกว่าตรงนี้ผมรู้สึกอะ
หรอ
เอออันนู้นมืดกว่าเยอะเลย
มึงไม่ได้ปรับไบเนตนะ
เออไม่ได้ปรับแสงด้วย
มึงตัว เอ จี หรือมึงตัวแท้งตัวสเต็งมานะเฮีย เลือดเยอะกว่าเหมียวอีก
โอ้ยไม่ เจ๊กูอยู่ถูกตัวด้วยอ่ะ
น้ำสามทำแล้วก็ออกของเถอะ
เพื่อนกูไม่แก๊งเลยวะทีมกูเนี่ย
เยอะเกินเลย
เออเพื่อนกูทีมกูไม่แก๊งเลยคิมอ่ะ เจ๊กูกดเห็ดด้วยขี้โกงอ่ะ
กูไม่ได้ลงกูเล่นออฟเลนอยู่
เอางี้ไหมเปลี่ยนกฎกลางทางห้ามห้ามกดเห็ด
ข้าวกดเจ็ด ยั่วเลย
ห้ามกดเหตุสองคนห้ามกดเหตุฮัลโหล
ยอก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  แล้วมันออกของไงวะกูลืมอ่ะ อุ้ยแรงอยู่นะ
อืมต้องต่อ damage ต้องต่อ damage
เฮียเราก็มีกันฝั่งละสองสอง อันนี้ normal ซี เอ็ม วะเนี่ยกูลืมเลยเนี่ย
เอ็ม
โอเค
กูตีไม่เข้าไอ้เหี้ยเพราะพี่กูแม่ง
มาดูใช่ว่าไอเคนจะได้หรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ได้
โอ้ย พายุทอร์นาโด
เมื่อกี้พี่กูไม่เข้าใช่ไหมพี่กูไม่กดเขียว
ฮะกดเขียวอ๋อ
skill สามกัน skill สาม
skill สามเขียว กูออกแต่อะไรวะเนี่ยกู
อะไรวะไอ้คิมเฮ้ย
สะท้อนชิ้นเดียวกูตีตีอย่างแรงเลย ตีตัวเองแรงจัด
เฮ้ยเจ๊กูไปไหนวะ
ไม่ให้ปลาปลาเนี่ยเหรอวะ
<laughs> หลอนหลอน หายปุ๊บกูหลอนเลย เออ
กูทำอะไร แล้วกด
ไอ้นายกด
น้อง
ออกไม่ได้
วามา
เฮ้ยไหนว่ากันกายภาพอ่ะ
ดี
การโจมตีธรรมดาเราไม่ได้กันกายภาพ
จะโดน กระบาดตบ
เกมมันก็ยังเป็นฮีโร่ที่แบบเก่งอยู่ดี
ล้ำดิล้ำล้ำล้ำ
มันรับไม่ต่อเนื่องมันต้องรออีกของกัน
ไอ้นั่นแม่งมีแต่ตัวแบบไม่คุ้นหน้าคุ้นตากูเลยสักตัว
น้องไม่วอล์กหนีมาน้อง
ไอ้นั่นก็อินวอเกอร์ไอ้นี่ก็ฟอเรนติโน
อะไรกูเพิ่งเกิดอีก
มันเป็นเวทพิเศษมันนี่หว่า
แล้วตัวมันแบบ
เฮ้ยกูได้กลิ่น กูได้กลิ่นซ้ายเข้า
ได้กลิ่นความกลัว ได้กลิ่นความกลัวเฉย
ความกลัวกูเนี่ยกลัว
ไม่ไม่
เจ้าเหมียวนั่งเงียบแล้วอ่ะนั่งซุ่มแล้วอ่ะจะทำอะไรอยู่อ่ะ
เขาพิมพ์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 คุยกันเว้ยเขาพิมพ์คุยกันเว้ย
เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ได้พิมพ์เลย ไม่ได้พิมพ์เลย
เขาพิมพ์คุยกันเว้ยเขาพิมพ์คุยกันเว้ย
เขา นั่งเงียบอย่างนี้คืออะไรกันเนี่ย
ไม่ได้พิมพ์กูดูเนี่ยกูสเปกเตอร์อยู่
แปลก
เอาละไอ้นั่นโดนเฮด
มาละฮะจังหวะ
เฮดไล่แล้ว
มาละฮะจังหวะนี้เสีย
ไอ้แล้วเขาคอมโบกันได้แล้วแบบ เจ๊คอไอ้เจ๊อยู่แล้วแปนซันสไตล์ลง
เสียบาเบตน้อมอไปแล้ว
เขาเรียกว่าโยพี่คิมก่อน
ไอ้นี่มันคอมโบลีเจนคอมมานเดอร์กับอินวอเกอร์นี่หว่า
<laughs> กลัวใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกูก็ลำตั้งนานพี่เกะพี่เกอยู่กูยังไป
ไอ้เด็กดอทอ่ะเด็กดอทอ่ะ ขอเด็กดอทอ่ะ
กลัวใช่
พี่คิมมันจะบอกว่า
แม่ง กูลำอยู่ตั้งนาน
เราหวอดไว้นะพี่คิมดูนะ
ขอเด็กดอทไง
ผมลำอยู่ตั้งนาน เจ๊กูอยู่กูตายไปเลย ทำได้นะทำได้ไม่ยาก
เฮ้ย แม่งกูต้องพกถุงก๊อบแก๊ปอีกแล้วเนี่ยดูน้องกูเนี่ย
ขอบแก๊ป
ไปละเคนหายละเจ๊กูหายละกูหายด้วยงั้นนะ ไอ้เหี้ยพอกลับไปร้านค้าเก่าแล้วกูหาไอเทมไม่เจอเหี้ยลืม
มีอะไร
แม่งโดนฝั่งนู้นกลืนกิน
อืม
เออใครบอกให้เล่นรีบอลเยอะ
หิมดักมาแล้วดักนะดักไว้ดักไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จังหวะจังหวะนี้เหมียวโตะมีสิบสองเดเมจแล้ว
แล้วรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่
บอกวีวีหวาดทั้งแบบ เล่นกับเรารู้เลยหวานอยู่นะ
แม่งเอ้ยหวาดทั้ง map เลยว่ะ กูเห็น item แล้วกูว่าน่าจะเสก น่าจะเสกว่ะ พี่เสกอ่ะพี่เสกอ่ะพี่เสกโลโซอ่ะ
ใช่หรอออกกันนั่นฮาคอน มีตีตรงนี้ไม่โดน
อืมหาข้อกตีไม่โดนต้องซาเวจเจ๊
ใช่เหรอ
ใช่หรอ
ไม่หมายถึงว่า
ใช่มันไม่ใช่
ซาเวดอะไม่หมายถึงว่าฮาคอนอะมันตี
มัน อาคอนมันตีกายภาพ
มันตีโดนไม่ใช่เหรอ
ก็ที
มัน
ไม่โดนอ่ะลองออกมาลองออกมา
มันตีมันมันหลบตีปกติไม่ใช่เหรอในตัวแล้วฮาคอนมันนับเป็นตีปกติเฉยก็ตีเวท
ในโตเอ้ยในโตเก่ามันตีไม่โดน
เดี๋ยวนะ มันก็ตีปกติไม่ใช่เหรอก็เลยเอ๊ะ
skill สามมันกันการโจมตีไปเลย
ช่างมันเถอะ
โอ้โหถึงอีก ตายห่าเลยสามซันสไตล์
สี่
เนี่ยโชว์กันหน่อยดิฟอเรนติโน ปั๊บพุ่งปุ๊บปั๊บ
ตื้อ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 
เออ
รูนเฮดมาด้วยที่โกงจัด
แล้วกูเอา
โอ้
อย่างนี้ก็แพ้ทางเลยนะโดน burn นะ
เฟิร์นเบาจังอะ
มันเรา
แม็กมันน้อยไงแม็กมันแค่ห้าร้อย
ไม่เราเหลือแค่สองมีไปน้อย
ไอ้แค่ถ้าเจเจแปนอัพอัพสายเบิร์นมานากูว่าตีกิวทีเดียวไปเลยนะมานาแบบอ๋อ <laughs> มานากู กูเหลือมานาอยู่แค่นี้ มาแล้วมาแล้วโดนกลางแล้ว
เอา
นู่น
เอ้ยได้ได้ได้ไอ้เหี้ยมันยิงไม่ได้เหรอวะพอโดนพายุอะ
เออ
โดนจ้าอย่างนี้โดนจ้า
อะไรครับเนี่ย มันมันเหมือนสามสองอะไม่ใช่เหมือนสองสอง
ว่าถ้าตัวตัวลูกแม่งโดนยกแม่ง พ่อแม่งทำอะไรไม่เป็นเลย
เหมือนมีตัวลูกตีอยู่
ใช่เหรอพี่
เออลูกโดนยกปุ๊บแม่ทำอะไรไม่ได้เลยแม่กูมืด แต่ถ้าถ้าแม่ถ้าแม่โดนอะลูกยังแบบยังคุมลูกได้เว้ยแต่แม่ยิงไม่ได้
อ๋อลูกโดนสตันแล้วแม่จะยิงไม่ได้ ลูกโดนอะนะแม่ตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอถ้าลูกถ้าลูกโดนสตันนะ
ถ้าแม่เอ้ยแม่โดนลูกตีได้แต่ถ้าลูกโดนแม่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ แม่หลับ
เริ่มงงๆแล้ว สมองเริ่มโนเบรน
ก็ไม่เกี้แปนแปนพายุใส่ลูกไงแล้วทีนี้แม่ก็ยิงไม่ได้ แต่ถ้าแม่โดนลูกยังคุมได้
โอเค
แต่ลูกมันจะไปเอา damage อะไรจากลูกมัน
กูว่าหวานเต็มแม็กแน่เลย <laughs> กูว่าเดินไปไหนก็เจอแต่หวานแน่เลยดูทรงเลย
เออดิ
ทีมนั้นยิ่งบ้าหวานกันอยู่ โอ้แม่เจ้า
ไม่
เอ้า
พี่
กูเองกูเองกูเองกิมกูเองกูเอง
พี่แต่ตัวพี่ไม่
เอ้กูจุกแล้วเฮียกูหาไม่เจอแล้ว
เชี่ยกูจะลำลำแกแกได้โดนแกแกปิดก่อนทำอะไรไม่ได้ โดนอยู่แค่อยู่เดียวไปเลย
ว่าเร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 าต้องหวาดบ้างแล้วเว้ยเห็นเว้ย
หวานคืออะไรเหรอเกมนี้
หวาดคืออะไร ไอ้เหี้ยเขาจะเสกคู่อ่ะเป็นเรื่องแล้วว่ะ เป็นเรื่องแล้วเว้ย เฮ้ยฝั่งหนูเขาเม้มมาเฮ้ยเขาเงียบอ่ะเงียบแล้วกูกลัว
เขาเงียบอะไรกันวะ
กลัวเลยพี่
เออเงียบแล้วกูกลัว เขาหาของกันอยู่เว้ย
คนหนึ่ง คนหนึ่ง introvert
อีกคนนึงเม้มอีกคน introvert อ่ะ
อีกคนไม่รู้จะพูดอะไร
ฝั่งฝั่งกูมีแต่ extrovert ไอ้เหี้ย
ไมโครซอฟท์
introvert ปะทะ extrovert อ่ะ
จะเป็นนนเน่มาข้างบน
อ่ะ
เฮ้ยฟอร์เรนเริ่มแล้วสินะ อ้าวโดน
เฮ้ย
อินวอล์กผัก
แม่งโดนขัด แม่งไม่มีไม่มี iron body เพราะว่า
นี่อารมณ์บอดี้
เข้าคลิป
ลบท้อนได้หน่อยดิ โอ้โหแล้วเขาเฮดด้วยอ่ะแล้วเขาเสกอ่ะ
ระวัง
มันเป็นไก่ไปแล้ว
แต่ยิงแรงจริงว่ะแบบโคตรแรง
ไอ้แค่เลือดที่พันเก้าจะแบนแม่งทำกูครึ่งหลอดไปเลย
ถ้าเจ๊เห็นจริงแน่จริงเจ๊ก็อยู่เลย เออ ชี้หน้าเลยชี้หน้าเลย
กดสแกนเลย
ใช่จริงเหรอ
อุ้ย
ชี้หน้าเลยชี้หน้าเลยชี้หน้าเลย
อยู่ไหนกันหมดเลย
กูไม่รู้กูอยู่กับมึงเนี่ยกูหาอยู่เนี่ย เฮ้ยถอยไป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  นี่เขาอยู่ไหนกันวะ
ไม่รู้ ตีคลิปก่อน
กูหาไม่เจอเนี่ย กดเห็ดเขากดเห็ดเว้ย
โคตรหลอนอะ
เหรอจริง
เล่นเกม horror กันอยู่วะ โอ้ย เล่นเกม horror
เออดิ อ้าว
โอ้ไม่เจ้า พระเจ้า โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมโดนลำ
พระเจ้าพระเจ้าจอด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอพายุของ อาร์ดิเซียมันนี่นี่นี่หว่า มันลงมาแล้วมันกดอะไรได้อยู่ ไม่ใช่เหมือนพายุนี่ ก็ตัวแม่งยิงไกลไกลเอ๊ะถ้า
แต่กูยิงป้อมไม่ได้เลย
ออกพวก พวกเพิ่มระยะมันจะยิงไกลเพิ่มปะในตัว
ไม่รู้อ่ะ ยิงโบเอ้ยเหมือนจะเพิ่มนะยิงธรรมดานะแบบไม่ถอดลูก
แล้วเจ็ดมันไม่เพิ่มปะ
ไม่มีนกอ่ะไม่มีนกอ่ะ โอ้ย อ้าวเฮ้ย
โอ้ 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 โอ้
อะไรวะนะเฮ้ย ไอคิมกูตายไปแล้ว
โอ้ โหลูกชิ้นยักษ์
กดไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊กดวางหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ที่จังหวะ
โดนโดนเด้อโดนเด้อแล้วกูตีบ้านไงอะ
ตัวไม่เหี้ยว่ะในโตแต่ตัวยังเหี้ยอยู่เลยเอ้านนเน่เอากลับล่างที่
แต่เราหิวอะ
กลับทำไม ตอนนี้ก่อนกลับบ้านไอ้ก่อนกลับร่างกลับบ้านก่อน
เอ้ากูส่งกูส่งดาฟ้าให้ในโตไม่ได้
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
นนกูส่งให้ไม่ได้ว่ะ
กูยิงก่อนกูยิงเช็คก่อน
มันไม่ได้เพิ่มมันในในนี่แน่เลย
เออไม่เห็นวะ
ส่งให้ไม่ได้ โอ้ไม่ครับโอ้
เอาเดียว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 
พี่ว่าพี่ไหว
โอ้ยกดไม่ได้
พี่ว่าพี่ไหว พี่ว่าพี่ไหวรอบ
โอ้เลยน้ำแข็งอย่างอันนี้อ่ะยังหนืดอ่ะ
อันนี้ไม่ไหว อันนี้กูไม่
หนืดจัดอ่ะน้ำแข็งอ่ะ โอ้ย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 
ไม่ไหวดิ ไม่ไม่ไหวเออใครใคร ตัวไม่ใครตีได้ตลอดเลยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกด บี ที บี ไปลูกกูแม่งไม่เคลือบทองไอ้เหี้ย
โอ้ my god โอ้ my god กระบาด
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ my god โอ้
ทีมกู แจก
โอ้ my god
ทีมกู แจกเฮ้ย
โอ้ my god ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้คิมแจก
เออพี่คิมเก็บไปเลย
กูแปดตัวแล้วกู
มีของกูมีของแก้เผ็ดอยู่คิดชิ้นต่อไป
กูนั่งรอกูดาวเกิดอย่างเดียวเลยทั้งเกมเนี้ยกูไม่ได้ทำเสียเลยเลยตีคลิปไปร้อยแปดสิบตัว
เก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อเกิดดิเก็บตังค์ซื้อเกิดดิ เฮ้ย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 กูโดนกูโดนกูโดน โดนเสกโดนเสกไม่กี้ไม่กี้นี่ มึงอย่าขึ้นไปนะ
มันอยู่พร้อมกันด้วยนี่หว่า
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
กดปิด
กูว่าเนี่ยเส้นทางที่เราวิ่งมาแหละ มันไม่ได้สวยหรูไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเว้ย ไอ้เหี้ยเขาไปไหนกันวะ
โอ้
ทำไมมันดูหล่อจังวะ
เห็นออร่ารถเกาะขึ้น
เฮ้ยเสกแล้วเสกแล้วเสกแล้ว เสกหนึ่งเสกหนึ่งเสกหนึ่ง กว่าจะขึ้นปุ๊บคูดาวเสร็จ
สามสิบวิเองเสก ว้า โอ้ my
โอ้
โอ้ my ฉันฉันฉันอ้อ
โอ้ my god
โอ้
เป็นเรื่องนะอย่างเงี้ยเป็นเรื่องนะอย่างเงี้ยเจอยิงเชนคู่อะ
เรียกว่าไหนโตปกติ
มันกดของไม่มีผลกับมันอะ
โอ้
เอ้า
โอ้โห
ลูกแท้ได้เว้ย
ฮัลโหลไป
ลูกแท้ได้เว้ย
เดี๋ยวนะลูกมันไม่บินใช่ปะเจแปน
ฮะ
ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดนลูก
เมื่อกี้ลูกมันไม่โดนพายุใช่ปะ
โอ้
เมื่อกี้โดนแม่ ไปคิมพร้อมลั่นพร้อมลั่นพร้อมลั่นเว้ย
ฮะ ลั่นไหน
พร้อมลั่นพร้อมลั่น
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้
โอ๊ย กูยิงสะท้อนตาย ตอนนี้คิมเหมือนมีหน้าที่แบบไปโดนยูแล้วก็ตายให้กูอะ
เลือดอย่างเยอะเลย จะสี่พันแล้วยังกับสายเซ็ง แต่ damage ไม่มีนะ โอ้
โอ้ดับเบิล
พี่คลิกรัวๆเลยเจแปนพี่กดแบบ คลิกเลย
มีการรับเว้ย เนี่ยเขาวิ่งทางนู้นน่ะ ไปล่างทีมไปล่างไปล่างเดี๋ยวเจ๊ไปทำคลิปก่อน
เฮ้ยในโตเอ้ยหมามา เสียงแบ็คแบ็คก็ไม่มีนี่หว่า
อ้อมหลังชัวร์
อยู่ข้างหน้าเราเลย
ไม่รู้เดี๋ยวอ้อมหลังกูเข้ามาข้างหน้าก่อน <laughs> เจ๊อ้อมหลังอยู่
เจ๊
ก็กดไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยกูลำตั้งนานเลื่อนรถอยู่แค่เนี้ย
งงวะ
เอ้ยคิม
กูลำตั้งนานเลื่อนรถอยู่แค่นี้
ปิว
ทำไมไม่กดไม่ได้
ไปจีจี
ทำไมกูไม่ตาย
ตายห่าป้อมตี
ตัวแตกไปเลยลำตั้งนาน
เคนเคนมันโกงอ่ะ
เจ๊โคตรถึกเลย
อืมในโตก็โกงอะ
ในตัวโกงโกงกว่าพี่ผมรู้สึกว่ามันโกงมากเลย
เออแต่ในตัวแรงจริง
ตนของแค่เจาะก่อชิ้นเดียวเอาไหวทุกคนเลยอะโคตรเก่ง
นี่นี่ไม่ได้ทาฟ้าเนี่ยถ้ามันทาฟ้าให้ได้นะเป็นเรื่องหมายถึงกูยิงท้อนตาย
โคตรเวอร์ ในโตเก่าแม่งเวอร์จัด ค่อยไป balance อีกที
อย่าทำแล้วดูทำแล้วดูทำแล้วดู
ถ้ามันวางขนาดนี้ว่าคลิปมันจะตีกูตายด้วยเหรอเนี่ย เจริญแหละพ่อคุณ
If it bleeds, it blows up.
ตัวไม่ ตัวไม่เหี้ยมาก
กด skill สามบอกยิงไม่ได้อะ
ตัว ตัวอย่างเหี้ยเลย
เฮียแล้วอันนี้กูเฮียแล้ว
เอา
ช่วยกูช่วยกูช่วยกู เออ
คลิปที่แรงกว่าอีก
ไป จี จี พอหอมปากหอมคอให้หายคิดถึง
Victory.